เอา
สวยสวยสวย
สวยครับสวย
อ้าว เรียบร้อย สวย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้PAKTHONGCHAI Channel นะครับก็มาตกปลาที่ บ้านหนองชุมแสงนะครับเป็นบ่อหมู่บ้านนะ ก็ เปิดตกมา หลายเดือนแล้วล่ะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งจะ ได้เข้ามาตกนะ ก็เห็น น้องๆนะครับทีม นครอะไรนะ
นครบ้านเชียง
นครบ้านเชียงนะทีมนครบ้านเชียงนะครับบอกว่าปลามัน เข้าดีปลานิลไซส์สวยๆว่างั้นนะก็เลย มาลองดูสักหน่อยนะแต่ว่าเวลาผมมาเนี่ยไม่รู้ปลามันจะเข้าหรือเปล่าต้องดูกัน <laughs> นะครับ วันนี้ก็เอามา4 คัน นะเป็นคันอ่อนๆนะไว้เล่นปลานิลนะครับ แล้วก็มาติดตามกันครับว่าวันนี้ จะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ รับชมคลิปของเราเป็นคนแรกนะครับเมื่อเราได้ นำคลิปขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ บ่อแห่งนี้นะครับก็มีเนื้อที่ประมาณสักน่าจะประมาณ15ไร่นะ ไม่เกินนี้นะครับประมาณไม่เกิน15ไร่ ปลาส่วนใหญ่ก็จะ เท่าที่สอบถามนะ ปลานิล ส่วนปลาอื่นก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า แต่ก็เห็นบอกว่ามีขึ้นใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนถ้าเห็นมีปลาใหญ่ขึ้น ใกล้ๆทาง หน้าที่ตีเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวจะเอาคันใหญ่ลงไปเล่นกับมันสักคันหนึ่งนะครับ ก็มีนักตกปลานะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็มีนักตกปลามาตกเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่า หนาแน่นเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากเปิดมานานแล้วด้วยนะครับ ช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้มากับเขา มัวแต่ไปหาตกที่อื่นอยู่ นี่นะทีมนครบ้านเชียงกำลังจะตีเหยื่อนัดผมบอกว่า จะมาถึงหมาย6 โมงนะให้ผมมา หานะมาเจอกันที่หมาย1 โมงนะผมมาถึงหมายโมงกว่านะครับเกือบ2 โมง ยังมาไม่ถึงเลย <laughs> 6 โมงในนาฬิกาคนละประเทศหรือเปล่า
ติดภารกิจติดภารกิจ
สงสัยมัวทำกับข้าวให้เมียกินนะครับ
ได้ไหม
นี่ ปลาใหญ่นะปลาใหญ่นี่ <laughs> เดี๋ยว
มีการอะไรกัน
นครบัญเชียงเอ๋ยเจอกันหน่อยละนครบัญเชียง
จะเหมือนอย่างวันนั้นหรอวะสาเอ้ย2 ชั่วโมงเงียบปิด
แล้วมัน ขึ้นช่วงไหน
พูดส่วนเลย
นั่งเฝ้าไม่ได้นั่งเฝ้าไม่ทำงานเลยเว้ย
นั่นนี่
ครับ ทีมนครบ้านเชียง ทักไหม อ๋อ ตัวแรกครับตัวแรก <laughs> มาได้ตำน้ำพริกไง
น้ำพริก แม่มตอกเหยื่อเองเป็นข้องเกีย
ไม่ยอมเอา ถูกไหมล่ะ ไหน ดูยินมันป้าเลย
เอา
หมด ยัง
โอเค เลย
ปลาตะเพียนเขาตกปลานิลกันเลยกินได้ปลาตะเพียนวะ เหยื่อก็ทำเหยื่อปลานิลนะมา อะไรวะ
นะครับปลาอะไรครับไม่รู้นะว่าปลาอะไร หัวกลอง วัดกระจายครับตอนนี้
เอ้ย วะ
ปลาโอ้ยปลาน้ำปลาเลย ลองมาน้ำบาน ลองมาน้ำบานเลยครับ ดูท่าดูท่า เหยื่อเย็นครับเหยื่อเย็น เอา
สวยสวยสวย
สวยครับสวย ครับสวย
ว่าแต่จะหากินนั่นแหละ
สวยครับสวย
อ้าว เรียบร้อย
โลกว่าโลกว่าโลครึ่งโลครึ่ง โลครึ่ง ประมาณโลครึ่งครับ
ต้องได้สักตัวจนได้ <laughs>
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เสียนนึ่งงต้องหวานเจี๊ยบ <laughs> โอ้สวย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  อ่ะ thank you ครับ ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ทั้งบ่อไม่ค่อยมีคนได้ แต่ก็ยังดีนะครับได้ปลานิลไซส์ประมาณ1 กิโลนะครับ ไปตัวหนึ่งพอได้ทำกับข้าวก็แล้วกันนะตกปลาก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นธรรมดานะครับ ที่สำคัญก็คือ อย่าลืม ติดตามผลงานของPAKTHONGCHAI Channel นะครับ ไปทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณ สำหรับ FC ที่ติดตามชมทุกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่ นะครับ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ